Human Fall Flat ใช่ไหมครับผมหรือผมอ่านผิด
Human for
อ่านั่นแหละครับผม
Human for
Human Fall นี่คือ เกมที่เราเล่นเพิ่งเล่นครั้งแรกนะ
ใช่ใช่
โอเคแล้วอันนี้ <laughs> ดึงไปไหนดึงไปไหน
โอ้ทันทีก็มือซ้ายขวาก็คลิกขวา
อันนี้ชูมือซ้าย
ไอ้ไอ้ เดี๋ยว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 
มือซ้าย อ๋อโอเคเมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้แค่กำลังจับมือเฉย
ไป
Let's go
ชัน
เอ่อเขาบอกว่าอะไรอ่ะ กำลังไป <laughs> แล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน
อ๋อไอผมกดไอ้ก้อนเหลืองๆเนี่ยเลยมันถึงน่ะไม่ขึ้นเนี่ยผมยก
ไหน โอเค let's go ถ้าเดินเหมือนคนเดินเหมือนคนไม่มีแรงอ่ะ
นี่น่าจะง่ายมั้งเนี่ยให้ทดสอบก่อน
จริงเหรอ ได้ได้ได้เดินกำลังเดินกำลังเดินใจเย็นวัยรุ่น ไม่ใช่
<laughs>
ไม่ใช่นะ ดึงคุณจะดึงผมทำไมล่ะแล้วคุณดึงผมผมจะได้ขึ้นไปไหมล่ะเนี่ย
แบบนู้นนะพี่โกด
โอเคโอเคกดอันล่างเปล่า โอเค ไม่เห็นยากเท่าไหร่ดีหว่าถ้าไปเดี๋ยวก่อนนะทำไมตัวละครเรามันดูขาวใสสะอาดแบบมันไม่ค่อยจะเอาเท่เท่าไหร่หรือเราไม่ทันได้แต่งตัวไว้ดูหนุ่มนี่ ขึ้นไปดิขึ้นไปดิขึ้นไปดิ ขึ้นไปดิ ทำไรอะ อะไรพี่ผมช่วยผมช่วยผมช่วยขึ้นไปดิขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
ไปไปไปมันไม่ไป
ขึ้นไปดิ ขึ้นไป
อ๋อ
ขึ้นไปวนดิเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ผมเปลี่ยนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆเออ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมันหรอก
โอเคโอเค
เอาแล้วเดี๋ยวจะดึงทำไมล่ะเนี่ย
ไปทางไหน
ทางนี้จะดึงทำไม
โอเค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 ไปไป เอาหัวกดได้ไหม
เอาเอา
เอาหัวถ่ายไปเอาหัวถ่ายไปไม่ใช้มือไม่ใช้มือใช้มือ
เอา มือเถอะ มือเถอะ
โอเค
ผ่านแล้วเหรอเนี่ย
ก็มันก็ง่ายง่ายกว่านี้เนี่ยเฮ้ยเอ้านี่คือจบแล้วเหรอไม่จบเร็วไปป่ะเนี่ยโอ้ย
เฮ้ย อ๋อดันต่อไปน่าจะดันต่อไป
เราต้องขึ้นไปข้างบนไหมอะหรือว่าเขาให้เราเก้าอี้นี้ไปวะ ต้องใช่แน่ๆเลย <laughs> ช่วยกัน
โอ โอเค
เขาบอกให้เราต้องขึ้นไปข้างบนอะผมว่าต้องได้ใช้ว่ะเอาป่ะเอาขึ้นก่อน
เอา เอาดันดิ
กระโดดได้เดี๋ยว
เพราะว่าตรงเนี้ย
โอเค
ข้าง
โอเค
ๆข้างๆรถไฟดีกว่า
โอเค
ข้างๆรถไฟ
เฮ้ยอันนี้ได้อันนี้ใช้ได้ เออโอ้ย
ไปไปไป
ผมติดปัง เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยผมมาแล้วผมมาแล้ว ผมจับมือผมจับมือผม โอเค
ว่าต้องแต่ทางนี้เนี่ยเลยขวาเนี่ย แบกเก้าอี้ไป
ไหน ขึ้นไปแล้วเหรอ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
ไหนอ๋อโอเค
ไปตรงกำแพงอ่ะฝั่งนู้นอ่ะขวา
ไหนอ๋อไม่ออกแรงนั้นเราล่ะ
ดันมาดิ
โอเคดันเหรอโอเค
นี่ดัน
ดันเหรอ
ใช่ดันมาตามผมมา
อึ๊บ ผมช่วยอยู่ เอ
โอ้ย
อไป
กูว่ามันจะได้ไปเลยเดี๋ยวจังหวะนี้
เอาหัวดันเอาหัวดัน นี่มือซ้ายมือมือขวาไปผมว่าเราต้องไปดูลาดราวก่อนว่ะมันปีนต้นไม้ได้วะผมจะส่งคุณแบคขึ้นไป
อ๋อ โอเค
ไป ไป เกาะคุณแบคเกาะไป อย่างนั้นแหละไป ไปไปเกาะไป
ไปอยู่ไปอยู่
โอเค
ไปอยู่
ผมเจอทางเข้าด้านข้างนี้ว่ะ
ฮะ
ไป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  ไม่ได้
ยังไงวะ
ผมมาละเฮ้ยกูไปกูผมจะ
เดี๋ยวช่วยผมด้วย
มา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 เดี๋ยวผมจะมาผม จะมาผม เฮ้ยกดไว้ก่อนกดไว้กดไว้กดไว้ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
กดไว้ก่อนกดไว้ก่อนเอา
โอเค
เราจะไม่ทิ้งกันเราจะสู้กันจับมือผมเอ้ย ไปอยู่
เอ้ย
จะผม โอ้ยดึงหัวคอยดึงหัว ดึงหัว
เดี๋ยว เดี๋ยวมันขึ้นยังไง
เดี๋ยวกัน โอเคมาดึงจะไม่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 เอ้ยเรียบร้อย
ขึ้นเก้าอี้ดีกว่าไหม
เออว่ะเราจะยกไปไหนดีอะ
นั่นน่ะข้างหน้าไป
โอเคไปกระโดดด้วย เดินไปด้วยกระโดดไปด้วยโอเคไปไปไป let's go เออยกขึ้น
กระโดดกระโดด
เออเออเออ ทำไมมันเราพยายามเท่าไหร่ก็ไม่ได้วะเออเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วไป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 ขึ้นดิคุณไม่ออกแรงวะเนี่ยคุณคุณเหมือนคุณไม่ออกแรงอะ
มาละมาละ
โอเคไป
อ่ะ อ่ะไป
let's go ไปแล้วเราก็ปีนขึ้นเหรอ
ใช่ใช่
อ่ะลองดู เอางี้ คุณแม่ปีนผมขึ้นไปแล้วคุณแม่ก็จับผมขึ้นไปด้วยไป let's go งั้นแหละ
โอ้
หรือว่าผมต้องยกขึ้นคุณแม่ <laughs> แล้วยกท่าไปคุณแม่ก็ยกดันตูดมา <laughs> ขึ้นได้เลย เออเออมึงสูง ผมจับอยู่ผมจับอยู่ผมไหว ไม่ต้องเป็นห่วงผมเอา ผมว่าทางนั้นมันมีสิทธิ์สุดแล้วเอ้ยคุณแบสหรือทางเหลืองเนี่ยไปได้วะ
เขาว่าทางซ้ายดีกว่า
ตรงนี้มีประตูอะ
ใช่อ่ะอย่าบอกนะ
โห กูก็ฝืนตั้งนานแม่งเอ้ย
อ๋อทาง
เราต้องเลื่อนอันนี้มาก่อนเลื่อนมาเออดึงมาดึงมาดึงผมช่วยเข็นผมช่วยเข็น
อ๋อใช่ใช่ใช่
ผมช่วยเข็นผมช่วยเข็น
เรา เราจะทำไปเพื่ออะไรเมื่อกี้
พยายามตั้งนานผมไม่ผมเองผมเองเอองั้นแหละ
เออ อีเอาละ โอเคแต่มันเนี่ย
คุณแมทคุณแมทต้องดังผมไป ไปลากไปผมไปลากบนด้วย
เนี่ย
ทิ้งไปซะคุณแมทได้ปะขึ้นมา จับผมไว้ โอเค เราจะไม่ทิ้งกัน
เออเออเออเข้าใจแล้วครับอย่าอย่าจะเพิ่งมันไหลมันไหล
ทำไงวะล่ะ
ขึ้นบันไดก่อน ขึ้นบันไดก่อน
มันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่เนาะ เราต้องดูเราต้องดูทางให้กว้างๆก่อนเดินว่ะเอ่อต้องลากว่ะเอางี้เอาผมไปอยู่ข้างบนก่อน
โอเค อ่าเอา
ผมเองผมเองลากลากไม่ได้เหรอเราถ้าเกิดเรายืนแล้วเราดึงกำแพงเอาอะเอาแบบว่าใช้ขาเราลากเอาได้ปะ
ไหนดูคนเดียว
เฮ้ยได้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 
ใช่เหรอ
เออ
เอ้า
ได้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 เออหรือว่าคุณแบทลากวะ
โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่มามา
ได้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 เออได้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 
รอด้วยรอด้วย
มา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 เดี๋ยวผมไปรับไม่ยากเท่าไหร่เนาะมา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 
โอเค
let's go
เอ่อโอ้โห
เอ่อ มีมีบันไดให้ขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมดูก่อนเราต้องเอ่อ
เดี๋ยวเราเรามองมองสูงก่อน
ตอนนี้ก็คือทำไงก็ได้ให้ไปฝั่งนู้นให้ได้ใช่ไหมถูกไหม
เอ้ยคันนี้ลากไม่ได้อะ คันนี้มันลากไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะดึงทำไม
เดี๋ยวทีเดี๋ยวทีเดี๋ยวที
ต้องใช้หัวสมองอันปราดเปรื่องคิดหน่อย ตัวนี้
<laughs>
อ๋อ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 
ดึงแถวคืออะไร
อ๋อ
อะไรอ่ะเราต้องขึ้นก่อนแล้วใช้เสา
เอาใกล้ๆก่อน ขยับมาให้โดนให้ขึ้นบันไดก่อน
เออว่ะเมื่อแกขยับตัวนี้นี่ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ขึ้นมาได้ไหมได้ไหม เดี๋ยวผมเล่นให้
เดี๋ยวโอเคโอเคเอ้ยใช้เสาได้โอเค
โอเคยัง
อ่าเสาดันเสาดัน
แจ๋วป่ะ
จะกันละกันละ
let's go พอไหม
โอเคได้อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมันขยับได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ทีละคนทีละคน
นิ่ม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 
เออ
ชิวชิวไหวชิวไหวชิว
เอ้ย ดีไง
ไหวชิว มันง่ายไปปะเนาะ
ไปลง
ไป
โดดลงมาเรียบร้อยผ่านครับ
ไหวชิวไหวชิว